สวัสดีครับนักธุรกิจชวงโฮทุกท่านครับพบกับผมวัชรพงศ์พูนศรีธนานนท์เรื่องราวเกี่ยวกับ flip chart สิบแผ่นของเรานั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกของ เอ ซี ที Group นะครับหลายท่านเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจชวงโฮนั่นเองนะครับและตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อน ด้วยกลยุทธ์หรือว่าโปรเจกต์ กาแฟถ้วยใหม่ดื่มแล้วรวยด้วย แปดห้าห้า เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้พื้นฐานเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับทุกคน ทั้งคนเก่าและคนใหม่ทั้งผู้สอนและผู้ถูกสอน พื้นฐานต่างๆของธุรกิจชวงโฮเราจะต้องรับรู้รับทราบให้ตรงกัน ระหว่าง upline กับ downline และ sideline นะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาษาต่างๆทุกคนก็จะต้องมีการเริ่มต้น ในการที่จะสอนเป็น step หรือเป็นขั้นเป็นตอนไปเช่นภาษาไทยก็ต้องเรียนรู้เขียนให้ได้ก่อนกอไก่ถึงฮอนกฮูก สระพยัญชนะภาษาอังกฤษก็ A ถึง Z ต่อจากนั้นค่อยมาผสมคำกันอีกทีนะครับแล้วก็รู้ความหมายว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไร วันนี้เราจะให้ทั้ง upline แล้วก็ downline รู้พร้อมๆกันและจะให้ทุกท่านนั้นนะครับได้รับรู้รับฟังว่า เราพูด ผู้ฟังรู้เรื่องไหม เมื่อเราเป็นผู้ฟังเราฟังวิทยากรรู้เรื่องหรือไม่อย่างไรการทำธุรกิจชวงโฮนั้น เป็นการทำแบบก๊อปปี้ลอกเลียนแบบกันได้ เพราะเราใช้บริษัทเดียวกันสินค้าตัวเดียวกันแผนการขายแผนการตลาดเดียวกัน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเริ่มต้นนะครับส่วนใครจะมีเทคนิคในการที่จะทำอย่างไรนั้นว่าไปอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของ flip chart ซึ่งเป็นปฐมบท ให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันก่อนว่าถ้าเราจะทำธุรกิจชวงโฮเนี่ยเราจะต้อง รู้อะไรบ้างคร่าวๆก่อนที่เราจะลงมือทำก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องของบริษัทชวงโฮนะครับ ก็ขอทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบริษัทชวงโฮนี่ครับเป็นธุรกิจนานาชาติ นะครับขยายไปทั้งหมดเก้าประเทศด้วยกันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจ หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจได้เราเรียกว่าโอกาสทางธุรกิจและก็เป็นโอกาสสร้างรายได้จากการทำธุรกิจชวงโฮเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องราวของการเปิดโอกาสทางธุรกิจชวงโฮเมื่อเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจชวงโฮเนี่ยเราจะต้องมารู้จักเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องของบริษัทชวงโฮเรื่องของสินค้าเรื่องของแผนการขายแผนตลาดเป็นหลักนะครับสามข้อนี้เป็นหลักเลยและข้อที่สี่ก็คือการบริหารการจัดการของทีมอันนี้เป็นข้อสำคัญมากที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จสักครู่หนึ่งเราจะได้พูดถึงความเป็นมาของบริษัทชวงโฮเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดหรือว่าโรงงานก็ดีบริษัทก็ดีที่อยู่ที่ไต้หวันรวมทั้งสินค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับนักธุรกิจชวงโฮทุกท่านครับพบกับผมวัชรพงศ์ พูนศรีธนานนท์เรื่องราวเกี่ยวกับ flip chart สิบแผ่นของเรานั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกของ เอ ซี ที Group นะครับหลายท่านเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจชวงโฮนั่นเองนะครับและตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อน ด้วยกลยุทธ์หรือว่าโปรเจกต์ กาแฟถ้วยใหม่ดื่มแล้วรวยด้วยแปดห้าห้าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้พื้นฐานเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับทุกคน ทั้งคนเก่าและคนใหม่ทั้งผู้สอนและผู้ถูกสอน พื้นฐานต่างๆของธุรกิจชวงโฮเราจะต้องรับรู้รับทราบให้ตรงกัน ระหว่าง upline กับ downline และ sideline นะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาษาต่างๆทุกคนก็จะต้องมีการเริ่มต้น ในการที่จะสอนเป็น step หรือเป็นขั้นเป็นตอนไปเช่นภาษาไทยก็ต้องเรียนรู้เขียนให้ได้ก่อนกอไก่ถึงฮอนกฮูก สระพยัญชนะภาษาอังกฤษก็ A ถึง Z ต่อจากนั้นค่อยมาผสมคำกันอีกทีนะครับแล้วก็รู้ความหมายว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไร วันนี้เราจะให้ทั้ง upline แล้วก็ downline รู้พร้อมๆกันและจะให้ทุกท่านนั้นนะครับได้รับรู้รับฟังว่า เราพูด ผู้ฟังรู้เรื่องไหมเมื่อเราเป็นผู้ฟังเราฟังวิทยากรรู้เรื่องหรือไม่อย่างไรการทำธุรกิจชวงโฮนั้น เป็นการทำแบบ Copy ลอกเลียนแบบกันได้ เพราะเราใช้บริษัทเดียวกันสินค้าตัวเดียวกันแผนการขายแผนการตลาดเดียวกัน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเริ่มต้นนะครับส่วนใครจะมีเทคนิคในการที่จะทำอย่างไรนั้นว่าไปอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของ flip chart ซึ่งเป็นปฐมบท ให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันก่อนว่าถ้าเราจะทำธุรกิจชวงโฮเนี่ยเราจะต้อง รู้อะไรบ้างคร่าวๆก่อนที่เราจะลงมือทำก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องของบริษัทชวงโฮนะครับ ก็ขอทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบริษัทชวงโฮนี่ครับเป็นธุรกิจนานาชาติ นะครับขยายไปทั้งหมดเก้าประเทศด้วยกันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจ หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจได้เราเรียกว่าโอกาสทางธุรกิจและก็เป็นโอกาสสร้างรายได้จากการทำธุรกิจชวงโฮเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องราวของการเปิดโอกาสทางธุรกิจชวงโฮเมื่อเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจชวงโฮเนี่ยเราจะต้องมารู้จักเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องของบริษัทชวงโฮเรื่องของสินค้าเรื่องของแผนการขายแผนการตลาดเป็นหลักนะครับสามข้อนี้เป็นหลักเลยและข้อที่สี่ก็คือการบริหารการจัดการของทีมอันนี้เป็นข้อสำคัญมากที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จสักครู่หนึ่งเราจะได้พูดถึงความเป็นมาของบริษัทชวงโฮเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดหรือว่าโรงงานก็ดีบริษัทก็ดีที่อยู่ที่ไต้หวันรวมทั้งสินค้าด้วยนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับเรามารู้จักบริษัทชวงโฮกันสักหน่อยนะครับว่าเขามีความมั่นคงอย่างไรนะครับในการทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายหลายชั้นหรือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยบริษัทต้องมั่นคงนะครับถ้าบริษัทไม่มั่นคงเราก็ไม่มั่นคงด้วยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟไปเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้นะครับบริษัทนั้นเหมือนต้นไม้เรานั้นเหมือนกิ่งไม้ถ้าบริษัทอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้โดยปริยายนะครับ บริษัทชงโฮนั้นก็จะมีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับที่เป็นกลุ่มธุรกิจชงโฮเขาถึงมีความมั่นคงนะครับเช่น โรงงานเขาเป็นของเจ้าของโรงงานด้วยตัวเองนะครับโรงงานหยงเคียนอย่างนี้นะครับสวนเทคโนโลยีเป็นสวนเพาะเห็ดโดยเฉพาะเลยนะครับและเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับปัจจุบันนี้ แล้วยังมีมูลนิธิวิจัยของไต้หวันก็คือวิจัยเกี่ยวกับเห็ดหลินจือนี่นะครับมีสถาบันวิจัยของไต้หวัน เพราะว่าคำว่าสถาบันตรงนี้นะครับเขาก็จะเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดหลินจือนะครับแล้วก็จะมีบริษัทการท่องเที่ยวนะครับของไต้หวันด้วยและมีสมาคมการกุศล นี่ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มธุรกิจชวงโฮนะครับ นอกจากมีความมั่นคงแล้วตอนนี้บริษัทชวงโฮยังขยายไประดับนานาชาติอีกหลายประเทศด้วยกันนะครับเช่น ที่ประเทศไทยเราหนึ่งละนะครับประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์ นะครับแล้วก็อินโดนีเซียฮ่องกงเมียนมาญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความมาตรฐานระดับสากลนั้นชวงโฮก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่มีความมาตรฐานสากลเราเชื่อถือได้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปทำเราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้เข้าไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับการทำธุรกิจชวงโฮนั้นเรายังได้รับความมั่นคงหลายๆด้านด้วยกันเช่น ความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับอุดมการณ์ทางการทำธุรกิจนั้นเขาจะทำธุรกิจระยะยาวนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีแผนการขายแผนการตลาดที่แน่นอนชัดเจนเขาจ่ายให้จริงตามนั้น ที่ทำมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้ยังไม่มีข้อใดบกพร่องในเรื่องการเงินของบริษัทชวงโฮกับสมาชิกนะครับคุณภาพสินค้ามีความเชื่อถือได้ ซื้อแล้วนะครับเอาไปใช้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอันนี้ก็เป็นหัวข้อสำคัญที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องทำธุรกิจด้วยนะครับ กฎกติกา ในเรื่องของทายาทในการสืบสานส่งต่อว่าบริษัทนั้นทำแล้วจะมีคน เชื่อมต่อหรือมารับต่อไปเขาก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือเข้ามาทำธุรกิจชวงโฮในประเทศไทยนี้ก็คือถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สำหรับสินค้าของบริษัทชวงโฮอินเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด รายการด้วยกัน สินค้าหัวเจาะก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่กินเห็ดหลินจือนะครับใช้เห็ดหลินจือนั้นเข้าไปสกัดเอาสารโพลีซัคคาไรด์ไตรเทอร์พีนอยด์ดีโนไซด์โปรตีน แอล แซด แปด มาเป็นองค์ประกอบนะครับมี ทั้งหมด สาม ชนิดที่เข้มข้นนะครับที่เรียกว่ายาแผนโบราณหรือว่าสมุนไพรนั้นนะครับมีอยู่ สาม ชนิดชวงโฮหนึ่งชวงโฮสองและชวงโฮบีสำหรับสินค้าอื่นก็มีทั้งหมด เจ็ด กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลเรือนร่างกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณกลุ่มผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณซึ่งเป็นสารสกัดหลินจือนั่นเองนะครับสินค้าทุกชนิดได้รับการอนุญาตจากอย.สคบแล้วก็ฮาลาลเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าทุกตัวนะครับมั่นใจได้ว่าทานแล้วปลอดภัยและที่สำคัญนะครับที่โด่งดังตอนนี้ก็คือกาแฟจริงใจและเจลแปรงฟันกินชิที่กินได้ไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของแผนการขายแผนการตลาดนะครับ ทั้งหมดมี เก้า ช่องทางด้วยกันนะครับแผนการขายแผนการตลาดของบริษัทจงโฮอินเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็อีกสามสิทธิประโยชน์นะครับข้อแรกเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกเสร็จแล้วด้วยเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่นะครับเราก็จะได้สิทธิ์ซื้อสินค้าในส่วนลด สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นข้อแรกข้อที่สองคือรายได้ปฏิบัติงานนะครับ สี่ถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีเจ็ดระดับชั้นด้วยกันอันนี้ไม่ใช่ Star Step นะครับแต่ว่าเป็นแบบค้าปลีกค้าส่ง ถ้ามียอดถึง สี่พัน คะแนนท่านจะได้รับ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่พัน ขึ้นไปนะจนถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าแตะ แปดพัน ก็อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหกพัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นสองพัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นสองพัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดหมื่นแปดพัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าแสนสามขึ้นไปก็อยู่ในระดับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของรายได้ข้อที่สอง ส่วนรายได้ข้อที่สามถึงข้อที่เก้านั้นเป็นรายได้ของการพัฒนาตำแหน่ง นะครับ กินลึกถึง เจ็ด ชั้นด้วยกัน ผมก็มักจะเรียกทับซ้อนไปด้วยว่านี่คือ Matching Group Bonus ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน สาม สิทธิพิเศษนั่นก็คือ เรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศปีละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย รางวัลรถยนต์สำหรับระดับเพชร สี่ ปีหนึ่งคัน และเงินโบนัสปลายปีหรือว่า All Sale ปีละหนึ่งครั้งสำหรับผู้จำหน่ายระดับเพชรขึ้นไป ทั้งหมดของบริษัทชวงโฮคร่าวๆที่จะพูดให้กับทุกท่านนั้นได้รับรู้กันก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เรื่องราวต่างๆที่พูดให้ฟังคร่าวๆโดยใช้เวลาเวลาอันสั้นๆนี้ก็จะช่วยสมาชิกของ เอ ซี ที Group นำไปรับฟังนำไปคุยนำไปพูดและนำไปศึกษา พอให้เข้าใจในเบื้องต้นก่อน แล้วก็ลงลึกไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับสำหรับวันนี้ผมวัชรพงศ์พูนศรีธนานนท์ขอจบการบรรยายฟลิปชาร์ตไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ